เฮ้ยเด็กใหม่วะหน้าตาเป็นชิบหาย
เออใช่แซมเดินมาหาเราวะ
สวัสดีเพื่อนๆ พวกนายชื่ออะไรเหรอ เราเด็กใหม่ชื่อออยนะ
เราชื่อฟอร์ดร้อยสุดในห้อง
เราชื่อโบ๊ทน่ารักที่สุดในโรงเรียนน่ะ
ดูท่าพวกนายจะหลงตัวเองเนาะ
ไม่หรอกเพราะเราชอบทุกอย่างอยู่แล้ว
ยังไงเหรอ
อ้าวก็พวกเราเป็นสายและหล่อมาก
แล้วทำไมมาเรียนที่นี่อ่ะ
ก็เราย้ายมากับครอบครัว เราจึงมาเรียนที่นี่
เฮ้ยฟอร์ดนี่มึงกลับบ้านเหรอวะ
ทำไมวะ
ข้าสอนแกทำการบ้านวะ
เออดี แกสอนวิธีข้าหน่อยดิ
เออไอ้ไอ้หายเอาไปคุยกันแต่เล่นเกมวะ
เออเขาว่านะเอมันไอออยเป็นเด็กติดเกมแน่เลยวะ
เอองั้นเราแต่มันดีก็ดีหน่อยนะ
เออใช่จะจบม หกอยู่ละ สอบอะไรอีก ต้องเยอะแยะ
เอองั้นเราทำการบ้านดีกว่าวะ
เฮ้ยสงสัยไอ้โบ๊ทกับไอ้ออยไม่มา
เฮ้ยฟอร์ดมายังวะ
เอาไอ้นี่ข้าถึงเองอยู่ตะกี้
กินอะไรกับข้าวกันอ่ะ
บ้าเหรอข้าว่าแกยังไม่มา
เออกันบ้านแกเสร็จยังวะ
เออข้าลอกหน่อยดี
เอ้ยไม่ต้องสิ
ข้าหน่อยดีไอ้โบ๊ทสุดน่ารัก
เออแล้วไอ้ออยไปไหนวะ
นั่นไงมาละ
เอ้ยไอ้โบ๊ทไอ้ฟอร์ดพวกเองมานานยังวะ
มานานละ
แล้วแกไปทำอะไรมาวะ
เออพวกเองทำเข้าแถวเปล่าวะ
ไม่อ่ะขี้เกียจ
แล้วการบ้านพวกเองเสร็จยังวะ เอามาดูหน่อย
แกไปทำอะไรมา
ข้าไปเล่นเกมมาวะ
คาวาละ
แล้วแม่แกไม่ว่าเหรอ
ข้าก็โกหกแม่ข้าว่าข้าไปทำงาน บางทีข้าก็เบื่อว่ะ
เออแกอยู่มหกแล้วไม่ใช่ปหกนะ
เออ ถึงอายุข้าจะสิบแปดแต่หน้าตาข้าสิบห้านะเว้ย ไม่ต้องชม
เออเอออย่าชมตัวเอง
ทีพวกเองล่ะ เอาเอาเสร็จแล้วมหกโรงเรียนเรามีกี่ห้องวะ อยากรู้จักเพื่อนๆห้องอื่นบ้างวะ
เงินเรามาหกมีหกห้องวะ
เอ้ยแกดูน้องคนนั้นดิ
ไอ้คนไหนวะไอ้อ้อย
คนนั้นน่ะที่เดินมากับเพื่อนสองคนน่ะ
คนไหนวะ
คนที่ตัวเล็กๆตาโตๆอ่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยนี่แกเป็นวะมันเด็กห้องอยู่เว้ย
อ๋อรุ่นเดียวกับเราเหรอ
เออใช่ คนที่จะพูดอะชื่อแอมไอ้คนเนี้ย
เออเออเข้าใจละ เพราะว่าเราไปเรียนกันเถอะ เอ็มเอ็มเห็นได้ฟอร์ดกับไอ้โบ๊ทไหม
มันยังไม่มานะ
อืมอืมขอบใจนะ
เฮ้ยไปได้ไงวะไปก่อนข้า
ทำไมวะ
เอาแกบ่นข้าไง แกยากมากแต่รังเกียจแกเบาๆหน่อยนะ
อืมอืมแม่ข้าก็บ่นเป็นประจำทุกวันละ แล้วไอ้โบ๊ทล่ะ
ไม่รู้ว่าใส่ตายในห้องน้ำแล้วมั้ง
อืมถ้าสงสัยถ้าเป็นสมัยสงครามโลกมันคงตายไปนานละลีลาเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โหเป็นไปได้ไงวะทำไมมันกับข้า
มันเป็นไปแล้ว แล้วแกไปไหนมาทำไมมาช้าจังวะ
ขอโทษทีวะข้าหลับคาห้องน้ำ แล้วพวกแกเป็นไงบ้าง
เปล่าข้าแค่จะถามเรื่องการบ้าน
ข้ารู้ละ
รู้ได้ไงวะ
ก็แกก็หัดทำกันบ้านไง หน้าตาไม่ดีแถมโง่อีก
เออเออเพราะรูปหล่อ
เอาไป
วิชาต่อไปเรียนอะไรวะ
ฟิสิกส์ว่ะ
ระเบียบอาจารย์อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยงั้นข้าว่าเราไปเล่นเกมกันดีกว่าไหม
จะดีเหรอ
แกกลัวอะไรวะ
ข้ากลัวอะไรที่ข้าไม่เคย
เออลองดูก็ได้ไม่เสียหายหรอก
ถ้าพ่อแม่ข้ารู้อะข้าตายแน่
งั้นข้าไปสองคนกับไอ้ฟอร์ดก็ได้ งั้นฝากเช็คชื่อข้าสองคนด้วยนะเว้ย ข้าจะไปเล่นเกมกัน โอเค ไปฟอร์ดไป
เฮ้ยทำไมเด็กพวกนี้ขยันจังวะ
อ้าว นี่ถามแปลกๆถามผมได้ยิน
เออโบ๊ทพูดถูกอะ
แกไม่สบายเหรอ
แกกินยาลิงเขย่าขวดเหรอ
ทำไมวะข้าก็เด็กเรียนเหมือนกันนะเว้ยจะบอกให้
ข้าเชื่อตายแหละ
อืมบ่นทุกวัน
เออใช่เลย
อะไรแกเนี่ย
แอมน่ารักจัง
ทำไมแกชอบเหรอ
น่ารักดี ทำไมวะ
อ้าว นี่แกไม่รู้เหรอ แอมเด็กเรียนขนาดไหน ไม่มีใครจีบติดสักคน
ใช่แกอะหมาวัดทองนางฟ้า
ถ้าแกแน่แกไปขอเบอร์เลย
ได้ ข้าจะไปขอเบอร์ แอม
อ้าวออยกำลังจะกลับบ้านเหรอ
อืมอืมแล้วแอมล่ะ กลับบ้านคนเดียวเหรอ
อืมเราก็กลับอย่างนี้ทุกวันแหละ
อืม แอมเรื่องมาตอนกลางวันอะเราพูดจริงนะ
เอ้าเราก็คิดว่านายจะแกล้งเราซะอีก
ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็คนอย่างเธอเนี่ยนะจะมาชอบเราอ่ะ
ก็คนอย่างเราได้แหละชอบเธอมานานแล้วชอบตั้งแต่วันที่เราเข้ามาเป็นเด็กใหม่ เรียกว่ารักแรกพบมั้ง
เฮ้ยเขินนะเนี่ย
นี่นี่เราขอเบอร์หน่อยดิเผื่อมีการบ้านเราทำไม่ได้จะได้โทรมาปรึกษาเธอ ขอบใจนะเดี๋ยวเราโทรไป
แกฉันว่าออยเขาก็มองแกมานานแล้วแหละ
จริงด้วยออยอ่ะน่ารัก ช่างเถอะไม่สนใจเรียน
แต่ทำไมแอมหน้าแดงอะ
เออใช่หน้าแดงเขินเหรอ บ้าพวกแกก็ แน่แกชอบออยเหรอ
บอกมาบอกมาเพื่อนกันเขาก็ดูกันตรงนี้แหละ
เออเออชอบจบปะ
ป้าป้าเราไปเรียนกันเถอะ
เอา
เธอเป็นเด็กใหม่เหรอ
อืมเราเด็กใหม่นะเธอเป็นเพื่อนแอมเหรอ
อ๋อจ้ายินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
เธอเพิ่งย้ายมาใหม่เหรอ
ก็เราย้ายมาได้เกือบเดือนแล้วอะ คือว่าเรามีอะไรจะบอกอะ เราชอบเพื่อนเธออะ
อืม
อืมงั้นเราไปกันนะ
บ่อยที่ในหัวใจ เหมือนได้ยินเสียงเธอ
เป็นไงวะเพื่อน ได้ไหมเบอร์อะ
ได้อะไรวะข้าไม่กล้าขอวะแต่ข้าบอกไปแล้วข้าชอบเขา
เออก็ยังดี
แกไปบอกแล้วไงต่อวะ
ก็คือว่าคือ
อ้าวติดอ่างนั่นแหละ
คือข้าก็วิ่งมาเลยวะ
แล้วแกวิ่งหนีเขาทำไมวะ
ก็ข้าไม่เคยบอกชอบใครนี่หว่า
นี่แอมแกรู้อะไรยังอะคือฉันได้ข่าวมาว่าออยเป็นคนเจ้าชู้ ติดเกมมากๆและอีกอย่างกลับบ้านดึกดื่นทุกวันเลย ฉันมาเตือนเธอแล้วนะ ฉันว่าออยต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยอะ
จริงเหรอเขาอาจไม่ใช่คนอย่างที่เราคิดก็ได้มั้ง
ไม่แน่นะใครจะไปรู้ล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะแอม ฉันว่า แกลองไปถามแล้วบอกกับออยว่าจะเลิกไหมจะตั้งใจเรียนไหมถ้าไม่ตั้งใจเรียน เราจะเลิกคุยกับเธออะไรประมาณเนี้ยแหละเข้าใจปะ
อืมอืมได้เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันนะเพื่อน
งั้นเราไปเรียนกันเถอะ
ไป
แอม
ออยได้ข่าวว่าเธอเป็นคนติดเกมชอบโดดเรียนและอีกอย่างเจ้าชู้มากไม่ใช่หรอ
อืมอืมทำไมเหรอแอมรับรักเราไม่ได้เหรอ
คือเราอยากจะขอนายสักเรื่องได้ไหมอะอยากให้นายกลับมาเป็นคนดี และอีกอย่างมีเพียงเราคนเดียวได้ไหมอะ
ก็ถ้าเราทำไม่ได้แอมจะทำอะไรเหรอ
คือเราเลิกคุยกันดีกว่าไหมคือทางพ่อแม่เราไม่ชอบคนแบบนี้อะ
งั้นขอสัญญาแล้วกันนะว่าเราจะทำตามที่เธอขอ
เราไม่ได้โง่นะถ้าอยากเป็นแฟนกับเราอะอย่าโกหกเรานะออย
ครับสวัสดีแฟน
เคยเดียวดายเคยอ้างว้างเดินลำพังจนท้อใจ ผ่านมาได้ก็เพียงเพราะเธอมีเธออยู่ในอ้อมแขนก็อุ่นใจไม่ว่าร้ายดี เธอเคียงข้างฉันเสมอ เธอมาปิดคำว่าเหงาเธอมาเปิดคำว่าเรา ชีวิตฉันเหมือนได้เริ่มใหม่เธอได้เปลี่ยนในท้องฟ้าที่มืดมนค่อยๆสดใส เกินกว่าคำว่าโชคดีชีวิตนี้ได้พบเธอ ได้ถูกรักและได้รักเธอ ได้รู้สึกว่าหัวใจที่เขาให้กัน